สวัสดีครับ รถสวยๆนะครับ Suzuki ครับ TS 125 ER ครับผม เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษีเต็ม เอาละครับ พงน้ำลูกกา ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ ครับ พงน้ำลูกกานะครับ test เองลองเองครับผม เอาละครับ ภาษีเต็มนะครับ เอาเลยครับผม จัดได้เลย โอ้โห นิ่มๆเลยครับ ขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ รถอยู่ลำลูกกาคลองห้านะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ ครับ พงลำลูกกานะครับ โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ เลขเครื่องเลขคอตรงนะครับ ภาษีเต็ม สภาพเดิมๆเลยครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับ เดิมๆ โอ้โห เครื่องนุ่มครับ ควันขโมงโฉงเฉงครับ โอ้โหป้ายยาวครับ ป้ายยาว เครื่องเดินนุ่มๆเลยครับผม ไฟหน้าไฟท้ายไม่แตกนะครับ โอ้โห สวยครับคันนี้ งดงามราวนางฟ้า ปานนางฟ้า Suzuki TS ร้อยยี่สิบห้า ER ครับผม สวยงามครับ ถังเดิมเลยครับ ถังเดิม ไม้เดิมครับ สวยครับ อ่า สายวิบากไม่ควรพลาดครับ รถสะสมนะครับ รถสะสม ลูกรักอีกคันหนึ่งแล้ว คันขาวก็ลูกรักก็ไปแล้ว คันเหลืองมาอีกแล้ว ลูกรักของน้องลูกกาอีกหนึ่งคันนะครับ อ่า ถังหลักเดิมนะครับ นี่ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เอกสารชุดโอนครบครับนะครับ ภาษีเต็มนะครับ นี่นะฮะ ยางสวยๆเลย ฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่นะครับ อ่า ดูใต้เบาะครับ นี่ดูใต้เบาะ เก็บเอาเบาะให้ดูด้วย นี่นะครับ ใต้เบาะคงไม่เชื่อมนะครับ ใช้งานได้นะครับ นี่นะ ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ พงลำลูกกานะครับ โทรมานะครับ โทรมาเลย พูดคุยต่อรองราคากันได้นะครับ พ่อค้าใจดีนะครับ คุยกันได้ ท่อเดิมๆเลยครับผม สวยๆครับ โอ้โห รถสวยครับ รถสวยหนึ่งคันนะครับ อยู่ลำลูกกาคลองห้านะครับ แผ่นแท้ แตร สายท่อนะครับ นี่นะฮะ ไม่เชื่อมนะครับ เดิมๆเยอะนะครับ เดิมๆไม่เชื่อมเลยนะครับ เนี่ย ครับ นี่นะครับ สวยงามครับ เบาๆนุ่มๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ